สำหรับทุกท่านที่เปิดกล้องสำหรับทุกท่านที่ไม่ได้เปิดกล้องด้วยนะคะเราก็เนาะเป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาที่ หายากนะชีวิตเรากว่าที่จะได้เนาะได้ผ่านแต่ละวันไปได้เราโชคดีเหลือเกินนะคะที่ตื่นเช้านี้มายังลืมตามีลมหายใจได้อีกวันใช่ไหมคะโชคดีเหลือเกินเป็นความโชคดีมากๆนะขอบคุณตัวเองเลยนะทุกคนค่ะขอบคุณตัวเองเลยบอกโหเธอสุดยอดมากๆเธอตื่นขึ้นมาแต่เช้ากี่วันแล้วเนี่ยที่เธอแบบทำแบบนี้กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว เธอยอดเยี่ยมเธอน่ารักที่สุดเลยนะคะและเราก็จะทำสิ่งดีๆร่วมกันไปอีกนานแสนนานนะคะแล้วก็วันนี้เนาะวันนี้คุณซี่ก็อยากจะ พูดถึงเรื่องประเด็นเนาะตอนนี้สำหรับท่านใดที่อยู่ที่บ้าน อยู่